แล้ววันนี้ไอ้เฟสมีอะไรมาให้พ่อนะ มีอะไรมาให้พ่อ
ใบเกตเอ็ดเอ็ด
ไหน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 ดูใบเกรดเดี๋ยวเอาให้กิน
บาลาเกตบาเลตบาเลต
ไหน ดุนดุนดุนอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน รายงานอะไรนะ อ่านให้พ่อโกหน่อย
รายงาน รายงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนปินสโลโยวิทยาลัยเชียงใหม่ ระดับประถมศึกษา
ดุนดุนดุนอ้าว เป็นยังไงบ้าง
ทำไมด้าดำอ่ะ
เออ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ต้องเป็นบอกว่าเป็นตอนที่หลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ย เป็นการอวดลูกหรือเปล่า หรืออวยลูกหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ อ่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับหลายคนเนี่ย เขาบอกว่าพูดถึงแต่เรื่องความสำเร็จนะครับ ซึ่งหลายคนไม่พูดถึงเบื้องหลังความสำเร็จนะครับ บาดแผลของความสำเร็จคือไม่ได้พูดกัน วันนี้ผมว่า เออ มันเป็นหลักฐานอย่างดีนะครับ ที่เราจะมาพูดเรื่องของบาดแผลความสำเร็จ กว่าจะสำเร็จมาได้เป็นยังไง และอีกอย่างเป็นการสอนให้เด็กรู้ด้วยว่า คือเราจะต้องเตรียมทั้งตัวนะครับ เตรียมพร้อมหลายเรื่องนะครับ อ่า ยกตัวอย่างเรื่องผลการเรียนของการเรียนนะครับ ผลสอบของน้องเพชรนะครับ ปหนึ่ง เทอมหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆระยะทางมันก็ยังอีกยาวไกลเลยนะครับ อีกยาวมาก แต่ว่าอย่างน้อยมันก็สะท้อนให้เราเห็นว่า เออ มัน มันก็เป็นไปได้นะครับ เกินที่เราคาดหวังนะครับ จากที่หวังแปด มันอาจจะได้เก้านะครับ ทับสิบ อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังมี สิบทับสิบ ซึ่งเราสามารถพัฒนาต่อไปได้นะครับ แล้วก็อีกหลายคนก็คือ อ่า อาจจะยังไม่ได้คิดนะครับ เรื่องของแบบเราต้องให้เวลาให้ความใส่ใจนะครับ ต้องขอบคุณแม่พึ่งนะครับ ที่แบบเราทำ short note นะครับ สรุปต่างๆนะครับ ให้กับลูกนะครับ ติวให้กับลูกนะครับ แล้วก็ขอบคุณไอเดียทุกความคิดเห็นนะครับ อ่า อย่างของครูขวัญนะครับ ก็มาให้กับลูกนะครับ ที่ ที่แนะนำมานะครับ ทำเป็น อ่า mind map นะครับ วิธีคิดนะครับ ก็เราก็น้อมนำทุกความคิดเห็นมาใช้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่า อ่า คลิปผลการเรียนนี้ อ่า เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราจะทำ แล้วก็หลายคนอาจจะเอาไปใช้ได้นะครับ ก็พบกับคลิปได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
วันนี้วันอะไร วันพิเศษวันนี้เตะฟุตบอลเป็นไงบ้างลูก
สนุก
ได้เตะลูกแรงๆไหม ได้ใส่แบบพลังเยอะๆไหม ฮะ
ได้ครับ
เหรอครับไอเฟสเล่นเล่นเป็นอยู่ตรงไหนตำแหน่งอะไรวันนี้
กองหลัง
กองหลังโอ้โหได้แบบลูกมาใส่แรงเลยใช่ไหมครับ โด่งไหม
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
อ๋อเหรอครับ
ต้องโกเก่ง
อ๋อได้ แล้ววันนี้ไอเฟสมีอะไรมาให้พ่อนะ มีอะไรมาให้พ่อ
ใบเกตเอ็ด
ไหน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 ดูใบเกรดเดี๋ยวเอาให้กิน
บาลาเกตบาเลตบาเลต
ไหน ดืนดืนดืนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน รายงานอะไรนะอ่านให้พ่อโกหน่อย
รายงาน รายงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนปิ้นสโลโยวิทยาลัยเชียงใหม่ระดับประถมศึกษา
ดืนอ้าวเป็นยังไงบ้าง
ทำไมด้าดำอ่ะ
เออรูปดำไหนดูหน้าดำ
รูปมันดำนิดนึง
แปว
อ่าดูแทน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 
เป็นยังไง เปิดมาก็มีอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีปรัชญาของโรงเรียน
เลิฟ นี่เหรอโอเค
อือฮึ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
การศึกษาคือการพัฒนาอุปนิสัยเนาะคำขวัญคุณธรรมนำปัญญาพลานามัยสมบูรณ์อ้าวโอเค
โอเคต่อไป
เต้นตะระดัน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 
ตื่นคืออะไรลาป่วยมีลาป่วยไหมไม่มี
ไม่มีมาครบเต็ม
ไม่มี
ด
เนี่ย
ด
เนี่ยเฉพาะ
ู
ู
วิชาอังกฤษได้เก้าสิบเก้าเกือบเต็มเลย
ไหน โอ
โอ้
้การงานอาชีพ
โอ้ my god
อันนี้ด้วยภาษาไทยได้เก้า
ก็สรุป ภาษาไทย
สรุปก็คือ
สิบแปด
เก้าสิบแปดคณิตเก้าสิบเอ็ดเหรอครับไหน
ใกล้เลย
โอ
แปดสิ้บเจ็ดคือวิทยาศาสตร์เหรอประวัติศาสตร์แปดสิบหกเนาะลุงเนาะ
อือฮึ
อืมแล้วเกรดมันคือยังไงพ่อก็ดูไม่เป็น
ก็อย่างนี้ก็
อ้าวแล้วต้องดูยังไง
เขาก็ยังไม่สรุปให้มั้ง สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะพ่อ
อ้าวเหรอเขาดูยังไงพ่อก็ดูไม่เป็นนะ
อะไร
ไม่รู้ดูดูแค่นี้แหละเขาให้ดูแค่นี้แหละมั้ง
อ้าวเหรอ เอาให้ดูแค่นี้ แค่นี้
อือฮึ
ดู วิชาอะไรได้เยอะ
เดี๋ยวเขาก็จะสรุปเทอมสองไงว่า
สามวิชาแม่
อ๋ออันนี้เฉพาะเทอมหนึ่ง
ใช่เฉพาะเทอมหนึ่งไงตอนเนี้ย
แม่จ๋าไหนเยอะที่สุด
อ๋อ
โอ
ก็วิชาค้ณิต วิชาวิวิชาอังกฤษได้เก้าสิบเก้ารอ่งลงมาเป็นเก้าสิบเจ็ด
ใช เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดก่อน
เก้าสิบเจ็ดของพละศึกษา ไม่ไม่ไม่
ภาษาไทย
เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเก้าสิบแปดเก้าสิบเจ็ด
อะไรอะไรที่คะแนน ไม่เยอะหรอกแต่เราจะต้องพัฒนาอีก ไอ้ที่เยอะแล้วก็พัฒนาต่อได้
เนี่ย
อืมอันนี้คือเต็มร้อยนะถ้าได้เต็มร้อยนี่ปะทเทพเลยสุดยอดเลยแสดงว่าเราเข้าใจหมด
อันนี้ได้เก้าสิบเก้า
โอเค ก็ได้มาเป็นแค่เทอมหนึ่งเนาะลูกเนาะเทอมสองเราสู้ต่อเนาะโอเคไหม Give me five Give me five หน่อย เป็ด yes
ถ้าขอขอดูแบบนี้
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
บาย
ด้วยนะลูกอ่าเช็ดมือ
อ้าว
เยอะเกินไปหรือเปล่า
ดึงมือละแผ่น ร้อยแผ่น
ไม่เห็นจะขอบคุณยายพรเลย
เจอเจอเจอขอบคุณครับ Thank
แต่ตั้งใจ
you
ตั้งใจดีๆอ่ะขอบคุณดีๆสวยๆ
พ่อกูทำยังไงจะเข้าขอบคุณครับยายวัน
ขอบคุณดีๆ
Thank you
คิดถึงยายพรไหม
คิดถึง
โน่โน่มันจะเปียกนี่ไอ้เฟซไม่เห็นจะขอบคุณยายพรเลย
แป๊บหนึ่ง เพชรเก็บทิชชู่บาบาป๊อกป๊อกขอบคุณครับยายพร
ที่
ที่เผาข้าวหลามให้ทำแล้ว
ถูกใจไหมอร่อยถูกใจไหม
อร่อยถูกใจมากที่สุดในโลก
ถูก
ปัจจุบันหายไป
ข้าวหลามกับเลอันไหนอร่อย
เล
ฮะ
เล
no เลไม่มีประโยชน์
เลกับข้าวหลามเท่ากัน
หืม
ก็แหลมแพ้เลข้าวหลามแพ้เลไปนิดเดียว
No.
เลร้อยข้าวหลามเก้าสิบเก้า
อืม no เลไม่เห็นจะอิ่มเลยข้าวหลามอิ่มกว่าถูกไหม
เออเลยเมื่อกี้
ใช่ไหม ใช่ไหมครับอิ่มกว่าใช่ไหมถ้าหิวข้าวจะกินเลหรือกินข้าวหลามถ้ากินให้อิ่ม
ก็กินข้าว
โอ้ไม่มีไม่มีให้เลือกมีแค่สองอย่างแล้ววันนี้อาเพชรกำลังกินอะไรอยู่ลูกอาเพชรกำลังกินอะไรอยู่
แทน ข้าวหลาม
หาข้าวหลามข้าวหลามจากไหนเอ่ย
ยายพร
ยายพรฝากมาให้ใช่ไหมลูกหลังจากที่ไปรับไอเพชรที่โรงเรียนโอ้โหกินแบบอาหารอาหารเนื้อจริงๆเลยเนาะข้าวหลามกะทินั่นเองนะครับอร่อยไหมเด็กๆอร่อยมากมาให้พ่อครูกินหน่อยโอ้เอาลงเดี๋ยวก็เก็บกินนะอือเรามีมาเยอะไหมไหน
ใช่ครับ อร่อยมาก เยอะมาก
อืออร่อยนี่ไงอืม
ไปสามมด
เขาเรียกว่าบอกกระบอกกระบอก
สิบโอ้
โอ้ส่งมาจากที่ไหนจังหวัดอะไรลูก
ลำพูน
ลำพูนยายพรเป็นคนทำนะครับอ้าว
ค่อยหาอีกหก แข็ง
ค่อยๆแกะกินเด้อ อิ่มแทนข้าวเลยนะเนี่ย
และคลิปนี้ก็ลาไปก่อน
จะรีบลาไปไหนไปกินข้าวหลาม
ใช่